พี่ถ่ายรูปนะหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปเสร็จแล้วไม่เอา
โอเค อ่ะทีนี้นะคะ
หายหมด
อ่ะพี่หมวยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค วันนี้เราจะมาติวให้รุ่นพี่กันนะคะ
อ่า
เราจะมาโชว์ศักยภาพของเราที่มีทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวการมา
คือเรื่องมีอยู่ว่าเนี่ยนะคะ เราก็เฮ้ยถึงเวลายังอ่ะโอ้ยถึงแล้วนี่
เออสองเดี๋ยวลุกไม่ทันนะ
ไม่เป็นไรหรอก ทีนี้นะคะ คนเต็มเรือเนี่ยนะอย่างที่เล่าไป
ก็กลับมาคนเต็มเรืออีกรอบหนึ่ง
เอาข้ามเลยข้ามเลยแล้วกัน
เขาถึงไหนวะ เมื่อกี้เล่าถึงไหนวะ
ก็ รู้สึกไม่ชอบแม็ก เพราะว่าชื่อไม่ถูกชะตา ไม่ชอบมันเลย
นี่หนูจำ detail นี่
ตรงไหนอะ
มันพูดถึงอะไรบ้างไม่ชอบอะไรบ้าง กระโปรงกระเป๋าเต็มไม่ชอบตั้งแต่ไม่เห็นแล้ว
เออ เออ ดูแบบแบกของมาอะไรเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่งงกับประโยคนี้อ่ะ He had unpacked his toilet thing คืออะไรอ่ะ เขาแกะของใช้ในห้องน้ำเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ก็เขาแชร์ห้องกันแล้วแบบมันเห็นมันจะอาบน้ำมันมี คือมันอยู่ในเรือใช่ไหมมันต้องของใช้มา มันต้องแกะของใช้สัมภาระ
อ๋อแล้วก็แกะอ๋อ เออแสดงว่าน้องเข้าใจถูกแต่แรกละ
กูไม่เข้าใจ อยากร้องไห้ว่ะ
อธิบายอาจจะทีเพียบเลยกูแบบโอ้ยปวดกระบาล
ทำไมมันคำยากๆอ่ะ ebony with his monogram ebony คืออะไรพี่รู้ไหม ไม้เกลือ ขนาดแปลแล้วยังงงอ่ะ
เออนั่นแหละ นี่ก็ไปแล้วก็งง
ไม้เกลือ
ว่ามันคืออะไร
ไม่ต้องไป search หารูปไอ้บึ้ม
ของน้อง search แล้วไม้เกลือมันขึ้นไปแล้ววะเป็นท่อนไม้เลยจ้ะ บอกว่ามันเอาไว้ถูหลัง มันเป็นแปรงที่เหมือน
อ๋อ ไม่ขัดหลังอาบน้ำ
เออ เป็นไม้เกลือ
เครียด setting มันแบบช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
โทร ไอเซนโทรมาหา
ช่วงหลังสงครามโลกที่หนึ่งเพราะอะไร มีจากตรงไหนที่บอก
เอาไม่ครั้งที่สองเหรอ
ฮะ
เฮ้ย ไม่ครั้งที่สองเหรอ
หนึ่งครั้งหนึ่ง
กูอ่านมาจากไหนอะ
หนึ่งใช่ไหม
judge
ถ้าเขาถามว่า ไหนตรงไหนที่มันบอกว่ามันเกี่ยวกับช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีอะไรที่มัน refer ได้มั่ง
หนู search มาค่ะ
search แล้วนะ
หนู search มาค่ะ
บอกว่าไม่รู้
เออ
หนูมั่ว บอกว่าไล่หนูออกจากห้องเลย หนูไม่อยากอยู่แล้ว
ตอนแรกจากห้อง
ตอนจบแล้วเนี่ยแม็คไคโรดาเป็นคนดีนะ
เออสุดท้ายนางก็
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
คืออะไร
ตอนจบแม็คไคโรดาเป็นคนดี
วันนั้นที่ไปเจอนั่นด้วยไอเซน
ไหน
ที่ทำที่พิพิธภัณฑ์อ่ะ
เธอน่าจะคนดีเหรอ
อ่ะพี่อ่านมาปะเนี่ย
เห็นคลิปเพื่อนเปล่าเพื่อนทำคลิปลงอันนี้ด้วยนะเพื่อนได้ลงเพจด้วยนะ
พี่อ่าน พี่อ่านสรุปข้างนอกมาบอกว่า อีสร้อยนั้นเป็นของจริงเว้ยแต่ว่าอีเนี้ยมันบอกว่ามันแบบเป็นของปลอมเลียนแบบอย่างดีเลยเพราะว่าเพื่อที่แบบ
เครียดว่ะ
ไม่ให้แรมซีมีปัญหากับสามี
อ๋อเหรอ
เออใช่
แต่ว่าในเรื่องอ่ะมันไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
แต่แบบจันบอกทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าเป็นเขาเขาจะไม่ทิ้งภรรยาไว้คนเดียวที่โกเบอะไรอย่าง
อืมหมายถึงคนที่พูดเนี่ยก็คือเป็นแม็กใช่ไหมที่พูด
นาเรเตอร์
แม็กหรือไอที่บอกว่าจะไม่ทิ้งภรรยาคนเดียว
อ๋ออันนั้นอะแม็ก
อ่าโอเคน้องพอเข้าใจละ
เนี่ยเรียนตัวต่อไปอะเรียนแบบนี้เลย เข้ม
พี่เชื่อไหมว่าตอนที่น้องไปอ่านมาเมื่อคืนเนี้ย น้องตีความอีกแบบหนึ่งเลย น้องเข้าใจว่าแม็กมันเอาจริงเอาจังมาก จริงเอาไม่เชื่ออีก
อ่ะพูดพูดมา
ก็ตอนแรกอ่ะฉันตีความไปว่าแม็กอะมันเอาจริงเอาจังมากเลยคือมันจะต้องชนะให้ได้
ก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่ใช่ไง
อืม
มันนั่งฟังเพื่อนเพื่อนบอกว่าอะไรเพื่อนบอกว่าลึกๆแล้วเนี่ยแม็กเนี่ยรู้ว่าอ่ะก็รู้อยู่เต็มอกคือมันตีความแบบลึกไปอีก
มันไม่อยากให้ครอบครัวเขาเสียหาย
เออถามว่าตอนอ่านเอาจริงๆนะมันไม่มีใครคนนึกถึงขั้นนั้นหรอกมันต้องมันถึงมีการถอดความละครไง
เราต้องตีความ
โอ้ยกูกับได้เรื่องอยู่ดอก
ไม่ได้บอกไว้อ่ะ
เอาไปอ่าน
อ่านไม่ออก
นี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ คือหนังไอ้ละครเรื่องนี้นะ เพื่อ <laughs> แต่งเพื่ออะไร ไม่ได้ให้ข้อคิดอะไรเลย
เขาให้ดูธีม
นี่แม็กพี่แม็กคนดีเวอร์
pre อะไร prejudice
แล้วธีมคืออะไรพี่ ฮะ
prejudice อคติ
แต่กูไม่ได้เขียนทั้งหมดนะ
Prejudice อ๋ออคติ
เอ่อ
อ่าโอเค
อคติธีม
เออ
<laughs> อคติธีม
กูเขียนแค่แบบบางอันเพราะว่าบางอันก็พอจำได้อยู่
แต่พอยเรื่องคืออยู่ตรงไหน
จริงๆธีมมันมีกี่แบบนะพี่มี
มีได้หลายธีม
ขออภัยในการเขียนทับศัพท์แล้วกัน
พี่ลองยกมาสักอันก็ได้นะ
แล้วแต่เรื่องอ่ะ อยากเอ้ยแต่วันนี้เขาจะถามธีมเรื่องเก่าก่อน
การเล่าไง
Story of an Hour
เออว่ะ Story of an Hour
อะไร
กูรู้อยู่อันเดียวกูไม่ได้หาด้วย
แล้วมันจะเป็นธีมอะไรพี่
ส่งไปยังอ่านบ้าง
กูไม่ได้อ่านยิ่งกูอ่านเรื่องนี้กูก็ไม่เข้าใจ
อันเนี้ยแปลไทย
Element
กูอ่านภาษาไทยกูก็ไม่เข้าใจ
Element
เอาไปเล็กแบ็คมา ขออนุญาตนะอันนี้คือ
ไอ้เซนโทรมาเล่าให้กูฟังเมื่อกี้กูยังไม่เข้าใจ
พี่
เออแล้ว
เลย
หา
ธีมของมันคืออะไรอ่ะ
ก็ตีมถามมัน ถ้าพี่เราพูดถึงธีมเรื่องอะไร
อะไร
เราพูดเรื่องอะไรไป
กูบอกแล้วว่าทับศัพท์กูมัน
ที่เราบอกตอบเขาไปอ่ะ เขาบอกว่ามีอีกไม่ได้มีแค่ธีมเดียว
อืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
อืมอืม
ไม่รู้
ความสุขต้องห้ามเป็นอิสระเหรอ
แม็กรู้ว่าไข่มุกคือของปลอมเอ้ย
อันที่สองคือ inherent
เราต้องแปลใช้ศัพท์ตัวเองแต่เขานี้
แม็กรู้ว่าไข่มุกไม่ใช่ของปลอมแต่ไม่กล้าบอกเพราะกลัว
เข้าใจปะใช้ศัพท์ตัวเองที่เราเรียนแต่ว่าอันเนี้ยเขา
สามีของคุณนายแรมซี่
อ๋อ
พยายามหน่อยค่ะ
ไม่มีความพยายาม
ความสุขต้องห้ามแห่งอิสรภาพ อ่ะพี่
ผมดีจังเลย
สำหรับความสุขต้องห้ามแห่งอิสรภาพในความหมายพี่คือเข้าใจ
เขียนชื่อโรงเขียนชื่อโรงเรียนก่อน หนูอย่าไปพูดกับเขาอย่างนี้นะ
พูดตาราง
เขาอะไรคืออะไร เดี๋ยวเขาพูดไทยเป็นไทยเป็นไทย
พูดให้เป็นแบบเออภาษาปกติอะ
เออ ภาษาต้องเข้าใจก่อน
แต่มันยากนะพูดไทยเป็นไทยเนี่ย
จริง
เพราะว่าทำไม
พูดภาษาคนอุ๊ยถึงแล้วใช่ปะ
คือ
เห็นหัวแวบ
นี่
ไม่ใช่หรอก
ถ้าเขียนธรรมดากูอาจ
ๆใช่ ว่าใช่เขามาดูตารางหน้าห้อง
เลยไปแล้วเลยไปแล้ว
อืมเขามาดูตารางหน้าห้อง นี่เชื่อกูดิ
มีคนถึงแล้ว
ผ่านไปแล้วเหรอ
เออ
กูคัดไทยได้ที่หนึ่งนะจ๊ะ
ปกติอะเขาจะเดินมาดูตารางหน้าห้องแล้วเขาก็จะย้อนกลับเลย
ดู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 
ทุกรอบอะก่อนเข้าห้อง
กูเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์เนาะ
แต่ถ้าเลยไปแล้วก็ไม่ใช่
แต่เข้าใจนะใน inherent
ไม่เข้าใจ
แต่ว่าตอนโรงเรียนบ้านหนองแคนมันมีห้าคน
พี่อะดูเก่งมากเลยดูแบบ ไม่ใช่หรอกมั้ง เอ้ย ตกใจ
จะปิดประตูห้องทีนะ ห้องประชุมชั้นสี่นี่ เปลี่ยนเป็นกระจกใสก็จะดีกว่า
อุ๊ย เก้าอี้กูสูงจัง
เข้าผิดเข้าถูก
ชอบต่ำๆเป็นคนต่ำ